สวัสดีจ้า เมนูวันหยุดค่ะ ไปเที่ยวไหนกลับมาก็ได้เฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าค่ะบ้านนี้พี่น้องจ๋า ทำลาบใส่ปลาหมึกค่ะ ใส่หมูสับแล้วก็มีปลาหมึกมีกุ้งจ้ะ แล้วมาทำกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า เมนูวันหยุด ในหมูนี่ใส่คนอร์ลงไปแล้วนะคะ สาวๆก็จะใส่นี่ลงไปจ้ะ ใส่หอยแมลงภู่ ปลาหมึกกุ้ง ลงไปค่ะ ส่วนนี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะมีข้าวคั่ว ผงนัว สะระแหน่ ต้นหอม พริกป่นค่ะ ก่อนอื่นเลยผงนัวค่ะ ผงนัว มะนาวบีบค่ะ บีบลงไปนะมะนาว ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆเด้อค่ะ ขออนุญาตพูดภาษาอีสานเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ไปบ่รอดค่ะ อันนี้พริกป่นจ้ะ นิดหน่อย นี่ค่ะ แล้วก็สาวสาก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยเพราะว่าจมูกดีแท้เด้ แฟนสาวสา ถ้าใส่ไอ้นั่นเพิ่นรู้เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ เพิ่นก็จะบ่ทานเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พี่ๆทุกท่านจ้ะ เมนูวันหยุดค่ะ ของสามีจ้า พี่น้องจ้า ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ใส่แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวสาวสาขออนุญาตชิมก่อนนะคะ โอเคแล้วค่ะ ใส่เกลือแทนจ้ะ ซอสคนอร์ก็จะกลมกล่อมอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ทานบ่จ้า เสิร์ฟกันเลย เป็นอันเสร็จสิ้นจ้า เมนูพ่อบ้านค่ะ วันหยุด ฝากคลิปในเด้อจ้ะ คลิปสั้นๆ พี่น้องจ้า คู่กับข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ โอเค นี่พ่อใหญ่กินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ อาเซ ฮัลโหล ป้าป้า
Hallo.
สมาร์กเลิก พ่อใหญ่สาวสาเพิ่นเป็นคนขี้อายค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่ติดตาม ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ